โอเคครับ ต่อไปเป็นการโหมดการถ่ายภาพ กล้องถ่ายภาพติดรถยนต์ โหมด ที่หนึ่งล้านพิกเซลนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าการใช้งานเป็นยังไงบ้างแล้วขนาดถ้าเทียบกับโหมดอื่นๆ ขนาดไซส์แตกต่างกันขนาดไหน ในที่นี้ผมจะ capture ไว้ไฟล์ละหนึ่งนาทีนะครับ การใช้งานจริงว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ